อันนี้มาดูไส้กันนะคะ ไส้เนี่ยก็ สั่งเป็นไส้หมูแบบสดมานะ สั่งทางอินเทอร์เน็ต เขาก็จะแพ็คใส่กล่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ถุงส่งมาให้เนาะ วันเดียวก็ได้ละ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้รับแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้เสียอะไรนะ นี่ อันนี้เนี่ยยาว 15 เมตร 1 ถังเนี่ยนะคะ ยาว 15 เมตร ก็ใส่มาแบบนี้ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีกลิ่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เอามาล้างอีกทีหนึ่งนะ กระป๋องเนี้ยถ้าใช้ไม่หมดเนี่ย เก็บไว้ได้ 9 เดือนในตู้เย็นนะ ก็คือเอากลับมาแช่น้ำแล้วก็เติมเกลือลงมา ให้มันกลายเป็นน้ำเกลือ แล้วก็แช่ปิดฝาไว้เหมือนเดิม เอาเข้าตู้เย็น อันนี้ ถึงแม้ว่าไส้เขาจะล้างมาให้แล้วเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เอามาล้างอีกทีดีกว่านะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีพลาสติก ตัดมาให้ด้วยก็เวลายัดก็ง่ายๆ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีที่ยัดนะ ก็ล้างอีกทีหนึ่งเอาน้ำกรอกลงไป ก็ลูด ก็ล้างหลายๆครั้งเลยนะคะ น้ำมันก็ยังมีขุ่นๆอยู่บ้าง เดี๋ยวเอาล้างให้แบบจนน้ำใสเลยนะคะ ล้างอีก ก็ล้างไปเลยนะคะ กี่รอบก็ได้นะเอาที่เราแบบ คิดว่ามันโอเคสำหรับเราอะ อันนี้คิดว่ามันสะอาดใช้ได้แล้วนะ จะรูดน้ำออกให้หมด พอเราเตรียมส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มผสมตัวส่วนของไส้กรอกกันนะ ส่วนผสมเนี่ยใส่เอาไว้ให้แล้วนะคะ ก็ไปดูได้นะ เริ่มจาก ผสมในส่วนที่เป็นพวกซอสพวกเครื่องปรุงก่อน อันนี้เอาจากขวดเลยนะไม่ได้ใส่ถ้วยแยก ซอสฝาเขียวนะคะ 3 4ซอสฝาเขียว4นะ4ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว 1 2 3ซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอย 1 2 3น้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะ ต่อไป น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย เอาแค่แบบตัดรสเฉยๆนะคะ ก็ประมาณ 1ช้อนโต๊ะครึ่ง ต่อไปเกลือ นิดหน่อยพอ แค่ปลายช้อนพอนะคะ แล้วก็อันนี้ใครชอบก็ใส่นะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ ผงปรุงรส เอาแค่ครึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ อันนี้ไม่ใส่ได้นะ แล้วแต่ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ใส่ ตะไคร้ ตะไคร้นี่เราไปตำนะคะ ใส่ลงไปผสมก่อน รากผักชี พริกไทย อันนี้เอาพริกไทยเม็ด พริกไทยดำกับพริกไทยขาวปนกันนะคะ แล้วก็ตำเองนะ มันจะหอมกว่า ต่อไปก็ กระเทียม กระเทียมเยอะหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกระเทียมเยอะๆก็ไม่เป็นไร ก็เอาที่ตัวเองชอบนะ ปรับสูตรเอา เสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันก่อน อ่างผสมเนี่ยเอาให้ใหญ่เวอร์ไว้นิดนึงนะคะ มันจะได้คลุกง่ายนะ อันนี้เป็นสูตรไส้กรอกข้าวแบบไม่ได้ใส่ผงทำไส้กรอกหรือว่าผงทำแหนมนะคะ ก็คือ เอาแบบที่เราชอบกินน่ะ ก็คนให้มันเข้ากันก่อนนะ พอคนเริ่มเข้ากันนิดหน่อยละ ก็ให้เราใส่หมูได้เลย ใส่หมูลงไปก่อน หนังหมูเดี๋ยวก่อนนะคะ หนังหมูอย่าเพิ่งใส่นะ แล้วก็ ขยำเลย นวดให้มันเข้ากัน แล้วก็ตอนนี้เราหนังหมูใส่ได้ละ ใส่หนังหมูลงไปนะคะ หนังหมูนี่ทำเองนะ ต้มแล้วก็ เอามาหั่น มีวิธีทำให้อยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ลองไปดูกันนะ ไม่ยาก เอาหนังหมูลงไปคลุก ข้าวเนี่ยเราอย่าเพิ่งใส่ลงไปคลุกตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละนะ ก็คลุกให้พวกหมูเข้ากันดีก่อน เรื่องรสชาติเนี่ย พอเราคลุกเสร็จแบบนี้แล้วเนี่ย เราเอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วก็ชิมเบื้องต้นได้ก่อนนะคะ ขาดรสไหนก็ปรุงเพิ่มเอาตอนนี้นะ แต่ว่า ต้องกะไว้ถ้าเกิดว่าเราใส่ข้าวลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นรสชาติที่อ่อนลงไปนิดนึง เพราะว่าข้าวเราก็ลงไปผสมอยู่ในนี้เนาะ อันนี้เราเอาหมูเนี่ยไปลองเวฟชิมดูแล้วนะคะ ตอนนี้รสชาติก็ พอดีนะ พอดีในที่นี้คือเราต้องชิมให้มันเข้มข้นหน่อยนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาข้าวใส่ลงไปนะคะ เราชิมพอดีปั๊บแล้วก็ใส่ข้าว ข้าวเนี่ยจริงๆเขาใช้ข้าวสาวให้มาหุงกันนะ แต่ว่าที่นี่ไม่มีก็ ใช้เป็นข้าวหอมมะลิ แต่ว่าหุงให้มันค่อนข้างที่จะ แข็งนิดนึง มันจะได้ไม่เละนะคะ ก็ใส่ข้าวลงไป อันนี้เป็นไส้กรอกข้าวนะ ข้าวมันก็เลยจะเยอะ ใส่ข้าวลงไปแล้วก็คลุกได้เลย สูตรนี้มันจะเป็นสูตรเขาเรียกว่าอะไรอะ โบราณ ใส่ตะไคร้ ไม่ได้ใส่ผงปรุงรสที่เป็นที่เขาใช้ทำไส้กรอกกันนะคะ อันนั้นน่ะใส่แล้วมันก็เปรี้ยวได้เลย แล้วก็เนื้อมันก็จะแดงด้วย ถ้าเกิดว่าเตรียมเครื่อง พร้อมเนี่ยคลุกแป๊บเดียวก็ยัดได้ละ ยัดไส้กรอกก็ไม่ยาก เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวไปยัดลงไส้หมูได้เลย พอเราผสมส่วนผสมของตัวไส้กรอกเสร็จเราก็จะมา ยัดไส้กรอกกันนะคะ ผูกปลายไส้ก่อนไม่ให้ไส้กรอกมันหลุด ก็คือขมวดปมธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะ หรือว่าบางคนจะเอาเชือกผูกก็ได้ไม่เป็นไร แต่ก็ขมวดปมไว้ก่อน ก็คือปิ้นไส้ออกมานะคะ ก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป รูดขึ้นมา อันนี้ก็คือเราล่นไส้ขึ้นมาที่ขอบแล้วนะคะ มันก็จะทำให้เรายัดง่ายขึ้นนะ แล้วก็จับตรงนี้ไว้ก่อน ไส้มันจะได้ไม่รูดลงไป แล้วก็ ยัดลงไปเลยค่ะ กดนิดหน่อยนะ ตอนยัดเนี่ยเรายังไม่ต้องยัดให้มันแน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผูกอีกนะ แล้วก็ไล่มันลงมา ก็ตอนยัดเนี่ยให้เหลือปลายไส้เอาไว้นะคะ อย่ายัดไปจนสุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผูกล่นในตัวเนื้อเนี่ยขึ้นมา มันก็จะต้องมีพื้นที่นะ แล้วก็ยัดไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องยัดแน่นนะ ยัดเอาไว้หลวมๆก่อน ตรงไหนเนี่ยที่มีฟองอากาศเนี่ยจิ้มได้นิดหน่อย อย่าจิ้มจนพรุนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไส้มันจะแตกตอนที่เราเอาไปทอดหรือว่าเราไปอบนะ ก็ขออนุญาตถอดถุงมือเพราะว่าไม่ถนัด แต่ว่าล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่มผูกปมจากตรงที่ปลายหัวตรงที่เรามัดเอาไว้นะ ผูกยังไงก็ได้ค่ะ ผูกแบบสองทบไม่ให้ตัวเชือกมันหลุดออกมาก็พอ เสร็จแล้ววิธีมัด ก็เราก็แบ่งว่าเราจะเอาลูกเท่าไหน ลูกเท่านี้ ลูกเล็ก ลูกยาว ลูกใหญ่ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่ว่าที่บ้านน่ะชอบกินลูกเล็กๆ ก็คือประมาณเนี้ย พอเราแบ่งเป็นลูกแบบนี้ตามที่เราต้องการนะคะ ก็วิธีผูกนะ บีบก่อน เอาแบบเท่าที่เราต้องการก่อนนะคะ มันจะได้ผูกง่ายนะ เราก็นิ้วเกี่ยวด้านหลังเอาไว้ ก็ร้อยเชือกลงไปข้างใน แล้วก็ดึง ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็ <coughs> แบ่ง เอาลูกที่เราต้องการขนาดที่เราชอบ <coughs> แล้วก็นิ้วเกี่ยวไว้ <coughs> แล้วก็มัด ร้อยลงไปข้างล่าง แล้วก็ดึง ขนาดของลูกเนี่ยต้องพยายามทำให้มันเท่ากันนะคะ เพราะว่าเวลาสุกเนี่ยมันจะได้สุกเท่ากันนะ อย่ามาใหญ่เล็กนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าเยอะๆเนี่ยมันทำให้เวลาสุกเนี่ยมันสุกไม่เสมอกัน เพราะว่าขนาดมันต่างกัน แล้วก็ดึงให้ตึง แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ เอาลูกเท่าไหนก็เอาตามที่ชอบ นิ้วเกี่ยวไปข้างหลัง แล้วก็ลอดด้ายลง ไส้ที่เราเหลือปลายไว้เนี่ย เราก็จะเอาไว้ไล่ลมออกอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ บีบ แล้วก็ไล่ลม ไล่เนื้อมันลงไปข้างล่าง เอาเท่าที่เราขนาดที่เราต้องการ เอานิ้วกลางเกี่ยวเชือกไปข้างหลังนะ แล้วก็ร้อยลงไป แล้วก็ดึง อันนี้มาถึงใกล้จะสุดปลายแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไส้มันเยอะเกินไปเนี่ย เราก็บีบออก บีบกลับคืนลงไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามายัดใหม่ ไส้มันจะเหลือตรงปลายนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ พอมาถึงสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมค่ะ อ้อมเชือกไปข้างหลัง แล้วก็เอานิ้วกลางเกี่ยวเชือกแล้วก็ดึง เสร็จปั๊บ อันนี้เราจะต้องผูกให้แน่นลูกสุดท้ายนะคะ ก็พันเชือกผูกไปธรรมดา ผูกหลายๆรอบหน่อยค่ะ เสร็จแล้วใครกลัวจะหลุดขมวดไส้ได้เลยนะ ตรงปลาย ขมวดไว้อีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวปลายนี่เราก็เหลือไม่เป็นไรเราก็ตัดออก ไส้กรอกที่เราผูกไว้ก็ได้แล้วนะคะ ไส้กรอกข้าวที่เราทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดเล็กใหญ่แล้วแต่ชอบเลยนะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นรอยเชือกแบบนี้ เวลาเราทานเนี่ยพอเราอบ หรือว่าทอดหรือว่าย่างก็แล้วแต่นะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปทำให้สุกเนี่ย เราจะต้องเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยจิ้มนิดนึง ไม่ต้องจิ้มเยอะนะ เพราะว่าพอจิ้มเยอะเนี่ย ถ้าเราไปเจอความร้อนนานๆเนี่ยมันก็อาจจะแตกได้นะคะ ก็คือแค่จิ้ม เส้นหนึ่งก็จิ้มสัก3ลูกก็ได้ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนเนาะค่อยๆทำไป ส่วนใครที่ชอบเปรี้ยวเนี่ยให้แขวนเอาไว้ด้านนอกที่อุณหภูมิห้องนะคะ ก็ประมาณวันหนึ่งก็น่าจะได้แล้วล่ะ เพราะว่าเมืองไทยมันอากาศมันร้อนอ่ะเนาะ ก็พอได้ความเปรี้ยวที่ถูกใจแล้วเนี่ย ก็สามารถนำมาทำให้สุกจะย่างจะทอดจะอบหม้ออบลมร้อนอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าต้องการหยุดไม่ให้มันเปรี้ยวต่อเนี่ย ก็เอาไปนึ่งนะ หรือจะเก็บใส่ช่องฟรีซเอาไว้ก็แยกเอาไว้ทานได้เลยนะคะ ทานได้นานด้วยนะ ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ